ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ แล้วเป็นแบรนด์หลักของ Isuzu นะ ที่เป็นปี 2007 2008 2009 นะคะ ที่โฉมหน้าไฟของเขาจะเป็นทรงข้าวหลามตัดที่หลายๆ คนตามหานะ เข้าแล้วนะคะ บอกเลยไม่ได้เข้าคันเดียว เข้าประมาณ 4-5 คันเลยนะคะ ลูกค้าสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะ เราต้องรีวิวให้หมดเลยนะคะ นี่คือลูกยางขอบประตูนี่คือยังไม่ขาดเลยนะ เป็นรถปี 2007 ที่แบบว่า โอ้โห เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยมากเลยค่ะค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับส้มรถสวยสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะอ่ะเห็นส้มมารีวิวแบบนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะ นอกจากนะคะ จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่นะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ แล้วเป็นแบรนด์หลักของ Isuzu นะ ที่เป็นปี 2007 2008 2009 นะคะ ที่โฉมหน้าไฟของเขาจะเป็นทรงข้าวหลามตัดที่หลายๆ คนตามหานะ เข้าแล้วนะคะ บอกเลยไม่ได้เข้าคันเดียวเข้าประมาณ 4-5 คันเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถช่วงปีนี้นะ ลูกค้าเป็นที่นิยมมากเลยนะ นอกจากราคาจะดีแล้วนะคะ ราคาจะเบาจับต้องได้ แล้วค่างวดก็ถูกๆกันไปเลยค่ะ เหมาะสำหรับใช้งานกันไปเลยนะอ่ะนี่เลยเจ้าคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max เป็นตัว SX นะคะ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะ ยังไม่เป็น SLX นะ ปี 2007 นะคะ เป็นตัว SX ค่ะ คันนี้นะคะกระจังหน้าโฉมของเขาก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะไฟนะคะ เป็นไฟทรงข้าวหลามตัดอย่างที่บอกนะ แบบที่หลายๆ คนตามหาไฟเป็นไฟ LED นะ ไฟตัดหมอกนะ ยังไม่มีมาให้นะคะ ด้านหน้าก็ไม่เหลืองไม่ฝ้าไม่แตกไม่ร้าวนะ แต่จะมีรอยนิดๆหน่อยๆนะคะ ตามอายุการใช้งานนะ ส่วนล้อนะแม็กก็จะเป็นแม็กเดิมนะคะของ Isuzu นะ เป็นแม็กเดิมจากศูนย์ยางก็เป็นยางขอบ 15 ดอกยางก็ยังเหลือๆอยู่เลยนะคะเนี่ยเอาเล็บจิกก็ยังได้อยู่นะยังได้ร่องของยางอยู่เลยนะนั่นก็คือยังใช้ได้อีกประมาณ 2 ปีเลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอ่ะ คันนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มข้างนะคะ กระจกก็ยังไม่เป็นระบบพับไฟฟ้านะ อันนี้ก็คือพับไฟฟ้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นปี 2007 นะโฉมของเขาก็จะเป็นโทนสีขาวตัดกับสีดำนะคะ มือจับก็จะเป็นพลาสติกนะคะ โทนสีดำค่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนิดนึง ด้านในของเขานะคะ นี่แผงประตูนะคะ ก็จะเป็นโทนสีเทานะคะ แล้วก็นี่เลยมาพร้อม กระจกมือหมุนนะคะ เป็นตัวที่แบบ สมัยเด็กๆเนี่ยส้มชอบเล่นรถพ่อมากเลย กระจกก็มือหมุนเหมือนกันนะอ่ะนี่เลยดูเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยนะคะ รอยปั๊มเนี่ยคือเป็นรอยปั๊มเดิมจากศูนย์เลยนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะเดี๋ยวไปดู ด้านท้ายกันบ้างนะ ด้านท้ายกระบะแม็กไลเนอร์นะคะ กระบะแม็กไลเนอร์จะสภาพเป็นยังไง ก็มีรอยนิดๆหน่อยๆนะลูกค้า ไฟท้ายนี่ก็คือแบบว่าเป็นไฟ LED นะคะ ไฟไม่แตกนะคะ มือจับฝาท้ายก็จะเป็นโครเมียมเดี๋ยวดูที่เปิดยากไหม เปิดไม่ยากนะคะ ฝาท้ายก็ถือว่าการรับน้ำหนักยังดีอยู่เลยนะคะ แล้วก็สภาพของแม็กไลเนอร์นี่ก็คือแบบว่าให้ไปเลย 90% ก็คือ ไม่เป็นรูนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวเราไปดูว่าคันนี้เติมเชื้อเพลิงอะไรนะคะ นี่ ลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาดูรถทดลองขับก็มาได้เลยนะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ เปิดบริการทุกวันเลย คันนี้เติมดีเซลนะคะ เติมดีเซลอย่างเดียวเลยนะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่เลยสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะ เราต้องรีวิวให้หมดเลยนะคะ นี่คือลูกยางขอบประตูนี่คือยังไม่ขาดเลยนะ เป็นรถปี 2007 ที่แบบว่าโอ้โห เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวส้มพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่าด้านในของเขานะจะมีออปชันอะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในของเขาจะมีออปชันอะไรบ้างนะคะ เป็นรถปี 2007 นะคะ แผงประตูก็จะเป็นโทนสีเทาแบบนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายบิดทีเดียวก็ติดเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ พวงมาลัยนะ ได้เป็นพวงมาลัย4ก้านนะคะ นี่เลยจับถนัดมือมากๆเลยนะคะ ด้านนี้นะคะก้านด้านนี้ก็จะเป็นก้านเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ปรับขึ้นปรับลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามปกติเลยนะ ด้านนี้ก็จะเป็น ก้านปัดระดับปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับระดับแอร์เป็นระบบ manual มือหมุนนะนี่ก็เปิดแอร์นะคะ เปิดตัวเปิดใบพัดพัดลม ตัวนี้ก็ตัวเปิดระดับความเย็นนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ขับง่ายๆกันไปเลยนะ เครื่องเสียงนะคะที่ติดมากับรถนั้นลูกค้าน่าจะไปติดมาเองนะคะ เพราะว่าสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็มีเสียบ AUX ได้ด้วยนะ นี่เลย โทนภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้า อาจจะมีรอยขาดนิดๆหน่อยๆนะ ตามสภาพของปี 2007 นะคะแต่ถือว่ายังสวยอยู่เลยนะ ลายเบาะนี่คือยังสวยอยู่เลยนะคะ ด้านหลังฝั่งห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่เลยกว้างๆกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าสภาพห้องเครื่องของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาลองมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าห้องเครื่องของเขาจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวส้มให้ฟังเสียงห้องเครื่องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดับรถแป๊บหนึ่งนะคะ ใครนะคะที่อยากออกรถนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็นี่เลยห้องเครื่องนะคะ ไม่เยิ้มนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยนะคะ บางที่นะ อาจจะมีจุด mark เดิมจากศูนย์อยู่เลยนะคะ ถือว่าเป็นรถปี 2007 ที่สภาพดีมากมากๆเลย เนี่ยน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขเลย ไม่มีรอยแยกออกจากเนี่ยตัวเดิมของเขาเนี่ยตัวเชื่อมนะคะ ไม่มีรอยแยกเลย แล้วก็แผงกันความร้อนก็คือแบบ โอ้โห ให้ไปเลย 100% ไม่ขาดไม่ยุ่ยเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังราคากันบ้างนะคะ ว่าราคาของ Isuzu D-Max คันนี้จะเปิดราคาขายอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ ค่ะสำหรับ Isuzu D-Max นะคะ เป็นตัว 2.5 SX นะคะ เป็นรถปี 2007 นะ รถคันนี้เหมาะสำหรับเอาไว้ใช้งานนะคะ เน้นสายลุยสายทำงานกันเลยนะคะ คันนี้ส้มเปิดราคาขายไว้ให้นะคะ อยู่ที่ 279,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจะซื้อเป็นเงินสดนะ ก็นัดเข้ามาดูรถทดลองขับให้พอใจเลยนะ ลูกค้าอยากจะลองอยากจะดูตรงไหนได้เลยนะคะ ราคาเงินสดมีราคาพิเศษให้นะคะ แต่ถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ค่างวดเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ส่งเบาๆเอาไว้ใช้งานนะคะสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะโอ้โหใครๆก็ตามหานะคะทรงไฟข้าวหลามตัดคันนี้ เชื่อว่าพอปล่อยคลิปไปแล้วจะต้องมีลูกค้าทักเข้ามาจองกันอย่างล้นหลามแน่นอนนะก่อนจากกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆโปรโมชั่นดีๆจากสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ